ทาง พี่วันนะครับคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยก็ออกมาโพสต์นะครับเป็นเพลงเลยนะครับบอกมาเลยให้รู้กันไปให้อยู่หรือไปก็บอกมาเพลงไมโครเลย
อืม เฮ้ยเขาวางบินนะเขาวางบินนะ
นี่แบบไม่ต้องงงนะครับประมาณนี้
เออ ไม่ใช่เขาวางบินนะ
วางบินเหรอ
วางบินเก็บเงินไงร้องเพลงอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคลิขสิทธิ์
โอ้ ไม่ถึง6 วิไม่ถึง6 วิ
เสียลิขสิทธิ์
โอเค
แล้วยังมามีโพสต์ข้อความที่2บอกว่าผมไม่เคยพูดจาให้ร้ายพรรคเพื่อไทยผมไปพูดกวนโอ๊ยใครที่ไหนเมื่อไหร่ไม่ทราบครับท่าน
อืม อ่า
นี่ก็เลยออกไปเป็นประเด็นว่าเฮ้ยสรุปมันยังไงกันแน่
ข่าวมันจริงหรือไม่จริง
นะ
อืม
ใช่แล้วก็มีแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดเนี่ยนะครับของร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยนะครับอันนี้เป็น
อืม อืม
แหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับบอกว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถือเป็นการตัดสินที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตที่ผมมาเนี่ยผมไม่ได้สนิทกับครอบครัวนายทักษิณผมสนิทเพียงแค่นายทักษิณและคุณหญิงพจมานเท่านั้นแต่หลังจากนี้คงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกมันสายเกินไปแล้ว
อ่า อ่า อื
ก็ไม่รู้ว่าข้อความนี้
ม มันจริงหรือไม่
มัน
จริงหรือไม่
จริง
จริงหรือไม่จริง
จริง ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง